มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี 2556 เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ครบ 68 พรรษา ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที ระหว่างวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เพื่อสะสมอริยทรัพย์ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ RMU Channel ซึ่งในวันนี้นะคะดิฉันที่ราวานาแถมทองก็จะมีงานนะคะในเรื่องของงานจารยานุสรณ์ที่วันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นงานแสดงมุทิตาจิตให้กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญาบุรีรัตน์นะคะซึ่งท่านก็ได้เกษียณอายุราชการนะคะซึ่งงานก็จัดขึ้นในหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาและก็มีท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านนะคะท่านรองผู้ว่าราชการทั้งสองท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราไปติดตามภาพบรรยากาศและก็สกู๊ปพิเศษกับคุณทัดดาวและก็ท่านอาจารย์พิรพจน์กันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่ RMU Special Report ในเทปนี้นะครับซึ่งค่ำคืนนี้ตรงกับวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2556 ครับและในขณะนี้ผมอยู่ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามซึ่งในวันนี้ครับทางมหาวิทยาลัยนั้นก็ได้จัดงานจารยานุสรณ์ขึ้นเพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตให้กับผู้ที่เกษียณอายุในปีนี้ซึ่งในวันนี้ครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมีผู้เกษียณอายุเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับนั่นก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญาบุรีรัตน์นะครับซึ่งท่านเองก็เคยเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและในขณะนี้ครับท่านผู้ชมเวลาอยู่ที่ประมาณ 18:30 น.ซึ่งแขกผู้มีเกียรติครับก็ประกอบไปด้วยผู้บริหารคณาจารย์ตลอดจนบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามรวมไปถึงอาจารย์อาวุโสครับที่ได้เกษียณอายุไปก่อนหน้านี้ก็ได้มาร่วมเป็นเกียรติในงานแห่งนี้อีกด้วยครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับจะได้ไปติดตามชมบรรยากาศภายในพร้อมกับสัมภาษณ์พูดคุยกับทั้งอาจารย์เก่าอาจารย์ใหม่รวมไปถึงบุคลากรตลอดจนพิธีการด้านในกับคุณทัดดาวดวงจันทร์โชติซึ่งในขณะนี้รออยู่ด้านนู้นแล้วช่วงนี้ไปติดตามคุณทัดดาวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพีรพจน์ด้วยนะคะสำหรับนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะภายในงานนะคะการเกษียณอายุราชการนะคะของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญาบุรีรัตน์นะคะซึ่งก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นและก็มีความสุขนะคะก็มีท่านผู้มีเกียรติมากหน้าหลายตานะคะที่มาแสดงความยินดีนะคะแล้วก็ ร่วมนะคะสนุกสนานภายในงานในวันนี้นะคะและที่สำคัญค่ะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านประธานในพิธีนะคะนั่นก็คือท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานั่นเองค่ะค่ะนั่นก็คือท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมค่ะซึ่งท่านก็มาถึงบริเวณงานแล้วนะคะและอีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการเริ่มพิธีสำคัญนะคะนั่นก็คือพิธีบายศรีสู่ขวัญค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะได้ชมภาพบรรยากาศในการบายศรีสู่ขวัญกันด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามภาพบรรยากาศในงานกันก่อนเลยค่ะ
จ้าจ้าจ้ากล่อมควันคืนสุขสันต์วันสดใส มาเริงหาไทยฝากน้ำใจให้แก่กัน วันเวลาผ่านไปมิได้ไกลไปจากฝัน ยิ่งเพิ่มความสัมพันธ์ควันเช้าเขียวแดงจ้าจ้าจ้ากล่อมใจใครคู่ใครเชิญเข้ามาฮ่าฮ่าฮ่าเฮฮาให้สัญญาไม่เปลี่ยนแปลงวันรวมใจพี่น้องยังไฟป้องความเข้มแข็ง เรามากันทุกแห่งเพื่อเติมแต่งเพื่อนเก่า เสียงเพลงร้องทุ่งทำนองกล่อมอารมณ์ มาชื่นชมสังคมราชภัฏเรา ถิ่นมหาสารคามเพลิดเพลินเพลงเร่งเราสุขในเต้าการเต้นรำ จ้าจ้าจ้าพาชื่นมาช่วยฟื้นความสดใส แสงและสีกลิ่นไอเชื่อมหัวใจให้สุขล้ำดนตรีมีมนต์คลังเตือนความหลังให้จดจำชีวิตเคยชื่นช่ำน้อมนำสุขสำราญ จ้าจ้าจ้ากล่อมควันคืนสุขสันต์วันสดใส มาเริงหาไทยฝากน้ำใจให้แก่กัน วันเวลาผ่านไปมิได้ไกลไปจากฝัน ยิ่งเพิ่มความสัมพันธ์ควันเช้าเขียวแดงจ้าจ้าจ้ากล่อมใจใครคู่ใครเชิญเข้ามา ฮ่าฮ่าฮ่าเฮฮาให้ สัญญาไม่เปลี่ยนแปลง วันรวมใจพี่น้องยังไฟป้องความเข้มแข็ง เรามากันทุกแห่งเพื่อเติมแต่งเพื่อนเก่า เสียงเพลงร้องท่วงทำนองกล่อมอารมณ์ มาชื่นชมสังคมราชภัฏเรา ถิ่นมหาสารคามเพลิดเพลาเพลงเร่งเราสุขในเต้าการเต้นรำ ชัดชัดชาพาชื่นมาช่วยฟื้นความสดใส แสงและสีกลิ่นไอเชื่อมหัวใจให้สุขล้ำดนตรีมีมนต์ขลังเตือนความหลังให้จดจำชีวิตเคยชื่นช่ำน้อมนำสุขสำราญ
ช้างงาม งามสมนามทองกวาวงามเหมือนดังคำกล่าว ประดุจดาวพราวใจ ชื่นชม สีส้มเรืองรายราย เรารู้คุณร่มใบ ประดับในสถาบัน ใต้ร่มเงานี้เอ่ยเพื่อนและพี่น้องเคยยังเอ่ยคำล้อกัน ทองก็ฝากอาวรณ์ทองก็สอนให้ผูกพันเมื่อจากกันเคยสุขสันต์ทองกวาวส้มสวย งามสำรวยเพลิดเพลา เราไม่ลืมทองกวาว พราวอยู่ในหัวใจ ช่างงาม งามสมนามทองกวาว งามเหมือนดังคำกล่าว ประดุจดาวพราวใจ ชื่นชม สีส้มเรืองรายราย เรารู้คุณร่มใบ ประดับในสถาบัน ใต้ร่มเงานี้เอ่ยเพื่อนและพี่น้องเคยยังเอ่ยคำล้อกัน ทองก็ฝากอาวรณ์ทองก็สอนให้ผูกพันเมื่อจากกันเคยสุขสันต์ทองกวาวส้มสวย งามสำรวยเพลิดพราวเราไม่ลืมทองกวาว พราวอยู่ในหัวใจ
สารคามนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะนั่นก็คือหนึ่งเดียวนางเอกของงานเลยนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญาบุรีรัตน์นะคะสวัสดีค่ะ
อาหารอร่อยๆนะครับวันนี้ได้รับจาก ได้ มาจากร้านอาหารต้วนโภชนานะครับ แล้วก็วงดนตรีเพราะๆลูกทุ่งราชภัฏคณะมนุษยศาสตร์และ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้อยากจะสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของท่านอาจารย์กัญญานะคะว่ามีความรู้สึกยังไงกับการจัดงานนะคะที่ยิ่งใหญ่อลังการให้ท่านอาจารย์แบบนี้ค่ะ
สังคมศาสตร์ครับการแสดงจากสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร โอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้เกียรติ รับชมรับฟังการ บรรเลงเพลงนะครับ
ค่ะ
การแสดงจากวงดนตรีลูกทุ่งราชภัฏ
ค่ะรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับการจัด งานเป็นอย่างยิ่งนะคะ
โอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้เกียรติรับชมการแสดงครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมที่ได้กรุณาแต่งตั้งกรรมการหลายภาคส่วนมากมายก่ายกองเพื่อที่จะให้การจัดงานครั้งนี้อบอุ่นนะคะซึ่งดิฉัน จะไม่ลืมพระคุณนี้เลย แล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกท่านทุกภาคส่วนกัญญามีโอกาสตอบแทนบุญคุณแล้วก็จะไปตอบแทนบุญคุณนะคะขอขอบคุณแล้วขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้ทุกท่านประสบโชคดีอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปสวัสดีค่ะ เนาะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือความรู้สึกนะคะของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญานะคะที่ท่านได้มีความรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ถือว่าสมเป็นหญิงเหล็กแล้วก็สมเป็นนางเอกของงานนะคะในการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์และขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามบรรยากาศการแสดงบนเวทีกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ สิทธิเชิดชูครูใน ดวงใจ
ทางแห่งความดีงามครับวันนี้เดินทางมาถึงเส้นชัยที่ 60 ครับ ท่านอธิการบดีได้ ให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะครับ มีทองคำด้วยนะครับอยู่ในนั้นแล้วก็มีพระนะครับที่เป็นศูนย์รวมใจของเราชาวราชภัฏรวมใจกันนะครับและท่านอธิการบดีเป็นตัวแทนนะครับ และต่อจากนั้นนะครับใครขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้กล่าวมุทิตาจิตแด่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญาบุรีรัตน์ขอกราบเรียนเชิญครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งสองท่านนะครับ ท่าน ยิ่งยศธนจันทร์ และท่านธวัชสุรบาล ท่าน อดีตอธิการบดี ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.สุรกิจศรีปัฏฐา ดร.สมเจตภูศรี ท่าน คณาจารย์ อาวุโส ประธาน ชมรมบานไม่รู้โรย ท่าน รองศาสตราจารย์ ดร.สถาพร พันมณี และทีมงานบานไม่รู้โรย ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เป็น วันที่พวกเรา ชื่นชมยินดีนะครับ เป็นวันแสดงมุทิตาจิต ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ กัญญาบุรีรัตน์ หนึ่งเดียวของเราในปีนี้ครับ เป็นหนึ่งเดียวที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับ ผมเอง รู้จักกับผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญาบุรีรัตน์ตั้งแต่ อาจารย์มาเป็น นักศึกษา นะครับ แล้วก็มาเป็นคณาจารย์ เมื่อเป็นนักศึกษาก็เป็นนักศึกษานักกิจกรรม แล้วก็เรียนหนังสือเก่งนะครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียง สามารถเมื่อสำเร็จการศึกษาก็สามารถที่จะ ทำงานที่วิทยาลัยครูบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ที่สุรินทร์ แล้วก็ที่ของเรา ความจริงระหว่างเป็นนักศึกษามหาบัณฑิตก็มาอยู่ใกล้บ้านผมนะครับ <laughs> อยู่ไม่ข้างๆกันก็ได้ถามทุกสุขตอนนั้นอาจารย์อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ มาเรียนหนังสือที่วสมหาสารคาม แล้วก็พักที่บ้านอาจารย์ชวนพิษทองทวี ซึ่ง บ้านกับผมอยู่ใกล้กันนะครับ ในส่วนนี้ งานครั้งนี้นะครับ อยากจะกราบเรียนว่ากรรมการ มากนะครับ ทั้งมหาวิทยาลัย ผมดูกระดาษแล้วหนานะครับ เพื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญาบุรีรัตน์นะครับ หนึ่งเดียวของเรา ซึ่งหลายท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อยากจะเรียนให้อาจารย์กัญญาทราบว่าท่านคณาจารย์วุโสนี่บอกว่าอาจารย์กัญญาเนี่ย ดูแลพวกเรา งานเกษียณคราวใด ก็เขียนกลอนให้นะครับ ให้พวกเราทำหนังสือจารยานุสรณ์นะครับ ร่วมกับทีมงานที่ทำหนังสือ ด้วยดีตลอดมานะครับ เป็นครูก็เป็นครูชั้นเยี่ยมนะครับ ในวิชาภาษาไทย วันนี้ชัดเจนนะครับ ระหว่างที่ เรา ทราบประวัติที่อาจารย์เล่าเองเนี่ยเราก็มีความสนุกสนานสมกับเป็นอาจารย์ภาษาไทยของเรานะครับ แล้วเราภูมิใจว่าเป็นลูกศิษย์ของเราด้วยนะครับที่นี่นะครับ ก็สร้างชื่อเสียงให้ อาจารย์เคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักศิลปะวัฒนธรรม พาพวกเราเข้าวัด <laughs> เข้าวัดนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมทางศิลปะวัฒนธรรม นะครับ ที่ทำให้พวกเราได้ฟื้นฟู ระลึกถึงงานมรดกอีสานของเราที่เคยทำงานกันมา แล้วก็เป็นที่ประทับใจของชาวอีสานนะครับ ครับ คุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านอาจารย์ได้ทำไว้นะครับ เป็นหญิงเหล็กหญิงแกร่งนะครับ เลี้ยงลูกด้วยดีมากเลยนะ เก่งมากนะครับ อาจารย์กัญญาอยากเรียนภาษาอังกฤษนะครับ แต่บังเอิญก็ได้เรียนอยู่นะครับ แต่ลูกทั้งสองก็ภาษาอังกฤษแล้วก็เกียรตินิยมนะครับ ยอดเยี่ยมมากก็ยินดีด้วยนะครับ เป็นหญิงเหล็กที่ดูแลลูกเป็นอย่างดี แล้วก็ส่งเสริมให้มีการศึกษาแล้วก็สำเร็จมีครอบครัวมีการมีงานทำนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ แล้วมหาวิทยาลัยก็ยังได้รับความช่วยเหลือที่จะมาช่วยสอนนักศึกษาเราต่อไปนะครับ ก็ ขอฝากลูกศิษย์ของเราซึ่งเป็นหัวใจของมหาวิทยาลัยไว้กับพวกเราด้วยนะครับ ครับในนามของพวกเราก็รวมพลังน้ำใจกันแสดงมุทิตาจิต ขอให้อาจารย์มีความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็คิดประสงค์สิ่งใดก็ให้พึงปรารถนาจงทุกประการครับ ขอบคุณมากครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม
ครับต้องขอบคุณคุณทัดดาวดวงจันโชตินะครับในวันนี้ที่ได้พาพวกเราทุกคนครับไปเยี่ยมชมบรรยากาศของงานจารยานุสรณ์ซึ่งในปีนี้แน่นอนครับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรา มีผู้ที่เกษียณอายุเพียงหนึ่งคนเท่านั้น นั่นก็คือนางเอกของงานในวันนี้ อาจารย์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญาบุรีรัตน์ครับในโอกาสนี้ครับผมในนามของตัวแทนมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามพร้อมกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับการที่ได้พักการปฏิบัติหน้าที่ที่ยาวนานนะครับและได้ไป ใช้ชีวิตนะครับหลังจากชีวิตเกษียณราชการนั่นเอง วันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งครับพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันโชติคุณธนกิจเศรษฐวงศ์และกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยทีมงาน RMU Special Report ต้องลาไปแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในวันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็คือความน่าสนใจที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ดิฉันที่ราวันนาแถมทอง พร้อมกับกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี 2556 เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ครบ 68 พรรษา ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที ระหว่างวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เพื่อสะสมอริยทรัพย์ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย